ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอนำพรหมวิหารสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบ มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับพรหมวิหารสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงสอนไว้เพื่อแก้อารมณ์โทสะและพยาบาท เพราะว่าอารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่อง ทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าไฟประการหนึ่ง หรือว่าราคะโทสะขีไฟกับโทสะเป็นเหตุสร้างความเร่าร้อน แปลการบั่นทอนความสุขความเจริญของตน ว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธ มีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิด ทุกข์ตรงไหนก็คือทุกข์ตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขา อารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิด ความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิดวางแผน ตอนวางแผนนี่ต้องใช้อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาอะไรดีกันไม่ได้เลย เมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิด มันเกิดเพราะอาศัยความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทำอันตรายบุคคลอื่นเข้า หรือว่าไปทำสิ่งที่ไม่พอใจเกิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรู คราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สบายจะนอนก็ไม่สบายจะหลับก็ไม่สบายจะตื่นก็ไม่สบาย จะไปไหนก็ไม่เป็นสุขเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภัยนี่ที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทำอันตรายกับเรา เป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความพยาบาทเป็นเครื่องบั่นทอนความดี นี่ประการหนึ่งคนที่มีความโกรธความพยาบาทมากนี้แก่เร็ว เพราะว่าความโกรธความพยาบาทมีความเร่าร้อนเผาผลาญผลาญจิตใจทำให้ร่างกายทรุดโทรม โทรมเพราะความคิด อารมณ์ฟุ้งซ่านพลุ่งพล่านคิดอยากจะทำร้ายคนอื่นทำให้ร่างกายโทรมนี่อย่างหนึ่ง เฮ้ยอีกประการหนึ่งโทรมเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน เมื่อคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งก็โทรมเพราะถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย อีกรายการหนึ่งเมื่อไปทำร้ายร่างกายเขาเข้าไปทำอันตรายเขาเข้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โทรมเข้าคุกเข้าตาราง คราวนี้โทรมทั้งกายโทรมทั้งใจโทรมทั้งทรัพย์สินโทรมทั้งความสุข ก็รวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดี เมื่ออยู่เป็นอิสรภาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุข ถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มาก เราก็ไม่มีความสุข หรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาก็ดี หนีจากเงื้อมมือของกฎหมายก็ดีเราก็ไม่มีความสุข รวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุข เมื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาก็ต้องการจะสงเคราะห์ให้คนสัตว์โลกและพลโลกทั้งหมดมีความสุข แต่ถ้าว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงบังคับทรงตรัสไว้เสมอว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตรัสว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้น คือว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ตามใจไม่มีการบังคับ พระพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างพอ ให้ทำตามก็ตามใจไม่ทำตามก็ตามใจ ไม่เคยขัดคอใคร นี่ความจริงไม่ได้ยกย่องพระศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่น แต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกัน นี่ต่อมาองค์สมเด็จพระทรงทันเห็นว่าความโกรธความพยาบาทเป็นการริดรอนความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุข แต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุข ตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมัน ถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดี เราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้ สุขเพราะมีความเมตตาปราณีเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน วันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วง ถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญ ดีไหม ที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักปราชญ์ทั้งหลายเห็นว่าผิดไหมเนี่ย เป็นการคัดค้านพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหรือเปล่า ความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับ แต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจะค้าน เห็นว่าคนทุกคนและสัตว์ที่เกิดมานี่มีแต่ปัจจุบัน อดีตอนาคตในอารมณ์ของจิตไม่มี กาลเวลามันมีแต่อารมณ์ของจิตเราไม่มีอดีต อารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคต เราลองช่วยกันวินิจฉัย ว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตและมันเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคต ต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตอนาคต มันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปี แล้วไม่รู้ว่าพศนี้พศหน้าพศที่แล้วมา ความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอ ความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกาย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อวานนี้ นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อน นี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อน ขณะนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดือนก่อนปีก่อน รวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มี เกิดลืมตาขึ้นมาวันนี้ก็เดี๋ยวนี้ อยู่ไปถึงวันหรือบ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ ก็รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลา หมดเรื่องกัน นี่ความดีเดี๋ยวนี้ทำยังไงในพรหมวิหารสี่มีสี่อย่างคือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี้เป็นปัจจัยของความสุข ถ้าใครทำได้ถึงที่สุด รักษาอารมณ์ได้ถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขถึงที่สุด ถึงที่สุดตรงไหนถึงที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลย ขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟัง อันดับแรกเอากันเบาๆก่อน ขนาดเบาๆเราทำความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะรัก คนอื่นและสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรา นี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่ตอนเช้าจนกว่าจะหลับไปใหม่ตื่นใหม่ๆนะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่าง พอลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลก คนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับเรา เรามีความรักตัวเราชั้นใดเราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายคนอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกมดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกร้าวกัน ไม่ใช่วาจาสำรากเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่น เราไม่ต้องการให้ มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมา หรือยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาท ให้ประสาทมึนเมาไร้สติสัมปชัญญะเราก็ไม่ยุให้ชาวบ้านทำแบบนั้น ใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทำด้วย เจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลา เห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา เขากับเรามีอารมณ์เสมอกันคือต้องการความรัก เราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏ เมื่อการเป็นอย่างนี้ เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิ้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคน เห็นกับคนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่า มีฐานะสูงกว่าเราก็ใช้อปจายนกรรม ยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณี อาการอย่างนี้ท่านลองคิดดูว่ามันเป็นอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ยังไม่ได้ไหว้ตอบปูชาลปเตปูชัง เราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบ นี่ถ้าเรายิ้มให้เขา เขายิ้มให้เราหรือไม่ ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มแคะยิ้มมันเข้าไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัด ว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไง มันชุ่มชื่นใจหรือว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มให้ตาย ถ้าเขายิ้มด้วยความจริงจริงใจยิ้มด้วยความมีเสน่ห์ เราก็แหมเรียกว่าเกือบจะโดด จะโดดเข้าไปกอดไปรัดฟัดเหวี่ยงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกอาตมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่านทั้งหลายเป็นยังไงเนี่ยอาตมาไม่ทราบ เราไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับอารมณ์คนอื่นเกี่ยวกับอารมณ์คนพูดอย่างเดียว อันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็แปลกแต่ก็มีเหมือนกัน คนบ้าๆบอๆในโลกนี้เขาพอจะหาได้ คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้ก็สร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้น แต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนัก เราทำความดีของเราทำสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วย ช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้ เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึ่งแต่เราอย่าหวังผลตอบแทน เราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุข เราถือว่าเรามีความรักในบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจ แต่ผลอันนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเอง รายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกกรุณาสงสาร รักเราไม่พอยังสงสารด้วย หาทางช่วยเหลือตามกำลังปัญญาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังกายเท่าที่จะมีอยู่ เห็นใครมีทุกข์ช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้น เขาหิวข้าวหิวอาหารมาเราก็ให้ตามมีตามเกิด มีอย่างไงสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้น เอามาวัดถึงใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขและไม่ได้มีความทุกข์ เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัด แต่ถ้าไปเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเลยอย่าถือโทษโกรธเกินไป เพราะเราแสดงความดีเขาเขาไม่แสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก็แล้วกัน เทวทัตทำกับองค์สมเด็จพระภควันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณบอกว่าเรารักเทวทัตเท่ากับรักราหุลลูกชายของเรา นี่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทำอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์ เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิ้ม เขาแกล้งแกล้งเรายิ้มผลที่สุดคนที่ทำเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับเทวทัต คือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรก แต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่คือกรุณาและเมตตา นี่เป็นประการที่สองกรุณาและเมตตาเป็นปัจจัยแห่งการผูกมิตร กรุณาความสงสารในการเกื้อกูลเนี่ยสร้างมิตรที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลส่วนใหญ่ เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสำคัญลองดูก็ได้ แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลย พอลืมตามาบอกว่าวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวัน ใครมาหาเป็นปกติก็ยิ้ม ใครเขาชมก็ยิ้ม ใครเขาตำหนิก็ยิ้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิ้มใช้งานหนักก็ยิ้ม ลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือนดูผลของความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้วก็เลิกยิ้มได้เป็นว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผล ในอีกข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าเกื้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจ มันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอ้าไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังค์ให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกำลังที่เราจะพึงให้ไม่ใช่บีบคั้น ลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทำอย่างนี้เขาบ้างอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขา ในการที่สามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตอ่อนโยน คือมีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขา ส่งเสริมความดีที่เราพลอยยินดีด้วยแต่อย่าไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกำไร เราต้องเป็นคนหากำไร กำไรที่เราจะพึงได้มันจะมาจากไหนว่าเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุข เขารวยแบบไหนจะมีความอุ่นหนาฝาคั่งในทรัพย์สิน เขาทำยังไงเกียรติยศเกียรติศักดิ์เขาจึงเจริญ เห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉาริษยาเขาพลอยยินดีด้วย แต่ถ้าว่าเราก็ต้องเอากำไร ไม่ใช่เป็นนิสัยคนเอาเปรียบแต่ว่าต้องการกำไร กำไรที่จะเพิ่งได้นั้นยังไงนั่นก็คือมองดูที่เรียกว่าพิจารณาให้ดี ว่าผลแห่งความดีผลแห่งความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั่น ศักดิ์ศรีที่เขาเพิ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยอาการอย่างไร วินิจฉัยที่ท่องแท้แล้วก็อย่าปล่อยวินิจฉัยเฉยๆอย่าใช้ปัญญาให้ไร้ประโยชน์ ย่องเอาความดีที่เขาก็ทำมาแล้วมาทำที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามันมีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ำเสมอเขา มันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่าง แต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้าง ไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอสินขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิปทาที่เขาทำ อย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่ คนที่ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขารังเกียจ ว่าเราจะไปยื้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่า มีแต่คนเขาชอบใจเขาดีเราดีโลกก็มีความสุข นี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดา ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าให้มีอุเบกขา ถ้ากฎของกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตาย ไฟมันไหม้บ้านหรืออะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดา เราก็คิดว่านี่โอ๋หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งใดที่เป็นไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทำความเศร้าใจให้เกิดขึ้น มันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความพ้นทุกข์ นี่ในหนึ่งโลกธรรมแปดประการ ถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาภเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไว้ เพราะมีความรู้สึกว่าลาภมันจะต้องหมดไป เมื่อลาภหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเขาให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ทำความรู้สึกว่ายศถาบรรดาศักดิ์นี่ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มาแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วย เมื่อยศสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงเล่าเราไม่ได้ดีตามนั้น เราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญว่าเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วย ถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วด้วยคำนินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เฉย แต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสรรเสริญแล้วก็ยิ้ม เขาว่านินทาเสียดสีเราแล้วก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเรา เรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจ นี่คนที่เขามันด่าว่านินทาเราเรายิ้ม เขาก็ช้ำใจเหมือนกัน ช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำนินทาด่าว่ามันไม่มีผลนักเข้านักเข้าเขาขี้เกียจด่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาก็เลิกด่าเลิกว่าไปเอง เป็นอันว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแพ้เพื่อความชนะ เราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาท ที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำแบบคำธรรมดาธรรมดาในด้านสมถภาวนา มันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ ถ้าจะทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากอุเบกขา อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการ มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการในการข่มใจ เพราะเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอ้ความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้ แต่เมื่อสะดุ้งหวั่นไหวพับจับมันกดคอเข้าไว้ ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กำลัง ต้องเข้าประหัตประหารกันกับอารมณ์นั้นใช้อารมณ์ความดีเข้าประหารความชั่ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทุกวันทางที่ดีก็ประหารไม่ให้พินาศไปเสียเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอาอุเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณหมายความวางเฉยในขันธ์ห้าเสียทั้งหมด ถ้าเราเฉยในขันธ์ห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขันธ์ห้าของใครที่เราวางเฉย แล้วก็วางเฉยในขันธ์ห้าของเราด้วยวางเฉยในขันธ์ห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเรา วางเฉยในขันธ์ห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วย เฉยที่ไหนเฉยที่ใจ ใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ คิดว่าร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยเพราะรู้แล้วว่ามันจะป่วย ร่างกายของเราจะตายก็เชิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดา ไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้ และต่อไปก็เฉยต่อไปอีก ราคะความรักที่ชาวบ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมาเสียไม่รัก เพราะจะไปรักมันทำไมมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันทรุดโทรมเราก็เฉย ความโลภอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจะมั่งมีทรัพย์เหลือขนานับเราก็เฉยมาเสียอีก ทำไมจึงเฉยเพราะไอ้ความร่ำรวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปัจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกข์ตัวอย่างมีเยอะ ตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยในความรวย ถ้าใครเขานินทาว่าร้ายทำให้เขาก็สะดุ้งสะเทือนใจด้วยอำนาจของความโกรธเราก็เฉยมาซะอีก ไอ้ที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันธ์ห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือจิต แต่ความหลงไหลใฝ่ฝันในอามิตรคือรูปโฉมนมพันเราก็เฉยมัน คิดว่าขันธ์ห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราอาศัยมันชั่วคราวพังแล้วก็แล้วกันไป แล้วมันเองก็เป็นปัจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใคร ในเมื่อขันธ์ห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรที่เราจะไปสนใจ ในเมื่อเราไม่สนใจในขันธ์ห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิด เราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้อารมณ์ของบรรดาท่าน พระสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กำลังรับฟังก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของอรหันต์ เป็นอันว่าเราเจริญพรหมวิหารสี่เพียงอย่างเดียว ก็สามารถจะทำจิตใจให้เราเข้าสู่พระนิพพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้ว ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี